ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะมีรับเข้าอีกหนึ่งเคสนะจะเป็นทาทา CNG นะตัวนี้จะเป็นตัว HD นะจะเป็นแบบนี้ตัวพัด CNG พัดบวกนั่นเอง เบื้องต้นลูกค้าแจ้งการวิ่งวิ่งมาแล้วดับไปเฉยๆนะมาลองสตาร์ทเครื่องดู อ้าว จำเสียงไว้นะเสียงแบบนี้ สายพานรูดนะสายพาน timing เดี๋ยวมาดูนะว่ารูดยังไง ถอดสายพานออกมาดูนะสายพานก็จะประมาณนี้นะสายพานรูด ฟันหลอ เสื่อมสภาพนะ เดี๋ยวเราตัวนี้จะเป็นตัว HD นะตัวเพลาลอยเครื่องฝาโหนกหลบวาล์ว อันนี้ลูกค้าแจ้งเบื้องต้นนะวิ่งมาอยู่ประมาณ 60-70 นะแล้วก็ดับไปเฉยๆ รถลอยตัว มารอบสูงนะดูว่าวาล์วจะคดไหม มาดูนะ เดี๋ยว มูเล่หน้าเครื่อง พอนะ วิ่งตามเลยเสียเดี๋ยวต้องเปลี่ยนมูเล่ใหม่ด้วย เกี่ยวสายพานเข้าไปแล้วนะมาติดเครื่องดู เรียบร้อยเปิดฝานะวาล์วคด เปิดฝาเรียบร้อยนะฮะ ดูมง รอยมงอยู่นะวาล์วโดนอยู่ เดี๋ยวจะเอาไปเช็คดูนะว่ามีกี่ตัวกันแน่นะ หลักๆเลย ฝั่ง ID หมดเลยทั้งแถบนะแล้วก็จะมีไอเสียโดนมินๆอยู่ ไหมรอยแตกๆ ต้องเช็คดูอีกทีเนี่ยอันนี้ชัดเลย อาจจะต้องเปลี่ยนวาล์วทั้งหมด เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนอันนี้ก็8ตัวแล้วอันนั้นจะมา 9 10 11 12ตัวหรือเปล่าประมาณนี้นะโคตรชัดๆฝาสูบนะได้มาเรียบร้อยนะ อันนี้ก็มีเปลี่ยนวาล์ว ID ทั้งหมด8ตัวนะ ID 8 ไอเสีย4แล้วก็เจียบาทเจียวาล์วนะฮะ แล้วก็สายพาน timing ปั๊มน้ำยางแท่นเครื่องข้างขวาหัวเทียนปะเก็น ID นะ ที่เหลือก็คือจะพวกประเก็นฝาสูบอันนี้จะใช้ของเดิมนะ คร่าวๆประมาณนี้ปั๊มลูกลอกตัวตั้งตัวตามก็ของเดิมตัวเดิม ไล่ประกอบฝานะ ก็จะมีมูเล่อันนี้สั่งมาใหม่เลยนะครับเปลี่ยนใหม่ เบิกใหม่เลย มูเล่หน้าเครื่อง ประกอบเครื่องประกอบฝาเรียบร้อยนะ ติดเครื่องดู เครื่องเดินนิ่งนะ โอเค เดี๋ยวไปลองวิ่ง test ดู ทดสอบวิ่ง test นะ หลังจากแก้ไข รถ อัตราการเร่งดีนะครับ รถวิ่งดีเลย สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการ รถเครื่องดับสตาร์ทไม่ติดนะเป็นทาทาตัว CNG อันนี้จะเป็นตัวหัวโหนกนะ ที่ได้ตรวจเช็คก็คือสายพาน timing รูดนั่นเองสายพานหมดอายุนะ อันนี้ความเร็วที่รถดับก็คืออยู่ที่80นะความเร็วที่80ก็คือ วาล์วคดหมด8ตัวนะฝั่ง ID นะ8ตัว ไอเสีย4ตัวนะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนวาล์ว ID ไอเสียใหม่ เจียบาเจียวาล์วเปลี่ยนสายพาน timing ปั๊มน้ำนะ อันนี้ก็ จบสวยๆนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ